พลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุขผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินำกำลังเข้าตรวจสอบอพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่งภายในซอยจตุรทิศสองแยกยี่สิบสามเขตดินแดงหลังตำรวจควบคุมฝูงชนถูกยิงที่ศีรษะได้รับบาดเจ็บสาหัสเมื่อกลางดึกที่ผ่านมาขณะเข้าควบคุมสถานการณ์ผู้ชุมนุมบริเวณแยกดินแดงโดยใช้เวลากว่าสิบชั่วโมงที่ตำรวจปิดล้อมตรวจค้นอพาร์ตเมนต์ต้องสงสัยและพื้นที่ใกล้เคียงภายในบริเวณแฟลตดินแดงโดยไม่อนุญาตให้สื่อมวลชนเข้าไปในพื้นที่ภายในที่ยังหลงเหลือร่องรอยการปะทะกันตลอดทั้งซอยทั้งกระสุนยางและเศษขวดแก้วที่แตกโดยตำรวจยังเร่งหาพยานหลักฐานและพยานวัตถุเพื่อใช้ในการติดตามตัวผู้ก่อเหตุตัวจริงหลังมีการควบคุมตัวผู้ชุมนุมได้มากกว่า สี่สิบ คนซึ่งถูกนำตัวส่งสถานีตำรวจนครบาลดินแดงและสถานีตำรวจนครบาลพหลโยธินเพื่อนำตัวไปสอบปากคำด้านชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์เล่าว่าที่ผ่านมาในซอยเกิดเหตุไม่เคยมีเหตุการณ์รุนแรงซึ่งครั้งนี้ทำให้รู้สึกหวาดกลัวโดยเฉพาะช่วงเกิดเหตุการณ์กลุ่มผู้ชุมนุมขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีเจ้าหน้าที่โดยใช้เส้นทางลัดไปในซอยหมอเหลงแต่เจ้าหน้าที่ติดตามกดดันมาจนถึงที่เกิดเหตุทำให้มีตำรวจถูกยิงก่อนจะมีการนำส่งโรงพยาบาลและขอฝากถึงกลุ่มผู้ชุมนุมสามารถผ่านเส้นทางนี้ได้แต่ไม่ควรมาตั้งกลุ่มภายในซอยเพราะจะทำให้ประชาชนเดือดร้อนด้านพลตำรวจตรีนิธิธรจินตกานนท์รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลระบุว่าเหตุการณ์นี้ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติให้ความสำคัญเป็นพิเศษเนื่องจากมีการตรวจค้นพบอาวุธจำนวนมากส่วนตัวผู้ก่อเหตุเจ้าหน้าที่สืบสวนกำลังขยายผลแต่ยังไม่แน่ชัดว่าเป็นใครส่วนเรื่องการวางกำลังเมื่อวานมีการตรวจสอบพื้นที่และสำรวจเส้นทางหลบหนีจึงมีการวางกำลังในจุดล่อแหลมซึ่งไม่ใช่การไล่ล่าแต่เป็นเหตุการณ์ต่อเนื่องที่ตำรวจทำตามหลักยุทธวิธีโดยในรายละเอียดชุดสืบสวนสอบสวนอยู่ระหว่างรวบรวมหลักฐานทั้งหมด จุฑามารักษาพันธ์รายงาน